ที่ต้องทำเป็นอันดับแรกนะ ทำธุรกิจ นะ ต้องทำ ทำธุรกิจเท่านั้น นะเพราะว่าถ้าไม่ทำธุรกิจคือ ยาก มันจะมันไม่มีทางรอด ถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบธรรมดามีปัญหาชีวิตอดมื้อกินมื้อ ให้คุณทำงานประจำต่อไปรับจ้างต่อไป แต่ถ้าคุณอยากจะรอด อยากจะสามปีห้าปีแล้วแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ คุณต้องทำธุรกิจ อย่าไปสนว่าแม่งทำยังไงแต่ในหัวคือกูต้องทำธุรกิจ ถือว่าบอกแล้วนะ คุณต้องทำธุรกิจเท่านั้นเครื่องผลิตเงินเท่านั้น ในที่ผ่านมาอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตคนผมไม่รู้ คุณต้องเอาธุรกิจมาไว้เป็นเบอร์หนึ่ง คุณต้องเอาธุรกิจมาไว้เป็นเบอร์หนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าธุรกิจ มันผลิตเงินได้มันจะแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตคุณ ทุกอย่างมันจะแก้ได้ด้วยเงิน แล้วถ้าคุณไม่โฟกัสเครื่องผลิตเงินไม่โฟกัสธุรกิจแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไหมล่ะ